สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชม ในคลิปที่แล้วจะพูดกันถึงคนเกิดวันอังคาร ส่วนวันนี้เราจะมาดูว่าคนที่เกิดวันอังคาร มีโชค หรือเรียกว่าโชค ข้อดีเกี่ยวกับอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนี้ก็จัดว่าเป็นส่วนดีและน่าภูมิใจอยู่หลายเรื่องนะคะ ส่วนเรื่องสุขบุคลิกภาพ คนที่เกิดวันนี้จะมีรูปร่างที่สันทัดนะคะ แข็งแรงบึกบึน ท่าทางกระฉับกระเฉง สง่าผ่าเผย ใจกล้าเด็ดเดี่ยว ขยันองอาจ และมีการตัดสินใจเด็ดขาด เชื่อมั่นในตัวเองสูง เอาการเอางานได้ดีจัดว่าดีมาก ไม่กลัวความลำบาก กล้าที่จะเผชิญอุปสรรคทุกอย่าง เป็นนักต่อสู้ที่เข้มแข็งทั้งกายและใจค่ะ บางคนก็มีรูปร่างที่อรชร ดึงดูดในเพศตรงข้าม จัดว่าดีมากๆเชียว ในด้านการทำงานนะคะ เนื่องจากเป็นพระอังคารถูกสร้างจากพระมิงสา หรือเรียกว่ากระบือ ทำให้คนเกิดวันอังคารนี้มีความทรหดอดทน มีร่างกายที่กำยำรักการรักงาน มีความรับผิดชอบที่สูง ทำการทำงานมักจะทุ่มเทเอาจริงเอาจัง ทั้งร่างกายและแข็งและแรงใจนะคะ การงานที่จึงประสบผลสำเร็จได้ดี ไม่ว่างานนั้นจะยากหรือลำบากเพียงใดก็ตาม ด้านสุขภาพนะคะ เป็นคนที่ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน เพราะเป็นคนที่จะไม่ค่อยอยู่เฉย การไม่ค่อยอยู่เฉยทำให้ร่างกายได้ออกกำลังกายอยู่เสมอทำให้ร่างกายนั้นแข็งแรง เป็นยาป้องกันโรคได้อย่างดี สรุปนะคะ ภาพรวมคนที่เกิดวันนี้ เป็นคนที่ทำงานไม่เคยย่อท้อ จะสร้างความลำบากในช่วงก่อร่างสร้างตัวจะถึงจะสุขสบายในเมื่อบั้นปลายชีวิตนะคะ สรุปคนเกิดวันอังคารก็มีข้อดีได้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีๆ เอาความที่ดีๆมาฝากสำหรับคนเกิดวันอังคาร ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้สู้ๆทำคลิปต่อไป ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ